ครับพี่น้องครับตอนนี้เราบ่สามารถสิ นำพารถโดยสารผ่านไปได้แล้ว เพราะว่า เบิ่งจากสภาพน้ำแล้ว คือสิบ่กล้าขี่รถผ่านนะครับ เพราะว่าน้ำไหลแห้งคักนะครับไหลจากจาก เออ ก็คือสิตอนจะถอยรถกลับนะครับ ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งทางหน้า แต่ว่าคือสิไปบ่ได้แล้วน้ำหลายคักนะ อันนี้ก็คือสภาพน้ำท่วมในเขตตำบลเกืองคำ อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะครับ เออ ก็เห็นเรืออยู่สองลำสามลำเออ เอาไว้เถอะ
กลับบ้าน
บ่แม่นถ้าไว้หาปลานะครับ เอาไว้แต่พายเรือไปยามเฮียนนะครับเพราะว่า คนนี่ก็ พากันขึ้นมาอยู่น้ำฟังข้างหมดแล้วรถมอเตอร์ไซค์นี่ว่ามันรถเต้นรถขายมือสองนะครับ
เออคืออยู่พ่อใหญ่
อ่าตอนแรกทางทีมงานกองกลห้องสตูดิโอเฮาว่าสิไปเก็บภาพบรรยากาศน้ำท่วมอยู่ปากเปงนะครับไปบ่ได้ครับพี่น้องครับ
บูไป
เพราะว่าน้ำหลายเหลือเกินนะครับ ต่อไปก็คือสิได้ เอ่อปลูกบัวขายนั่นแหละครับบัดทีนี้ น้ำหลายๆจังซี่นะครับปลูกข้าวก็คือสิบ่ได้กินข้าวแล้วนะครับ